เฮ้ย เฮ้ย บนโลกมนุษย์เรามีอาชีพที่เรียกว่ายูทูบเบอร์ด้วยเหรือวะ น่าสนใจว่ะ เฮ้ย โอ้โห พี่การดินิต พี่ไม้เมดเนตพี่บี้เดสกาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราต้องไปเริ่มจากจุดไหนเนี่ย สุดยอดมากเลยอะ
เฮ้ยต้องดูเลยวะ
เฮ้ย ดูนี่ดิ ยูทูบเบอร์ชื่อดังเว้ย คิดไม่ออกเลยว่าเราต้องเริ่มจากจุดไหน ดักกี้ นายรู้ไหม
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
คืออะไรวะ คืออะไร เฮ้ย
ทำคลิป จบ
เออว่ะ ทำไมฉันคิดไม่ได้ เฮ้ย สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับรายการวิธีทำนะครับผม วิธีทำให้เป็นสุดยอดยูทูบเบอร์นะครับผม อยากรู้แล้วเลยสิ ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มจากคลิปอะไรดีวะ ที่มันทำไปแล้วมันบูมเลยอะ
มันต้องทำตามกระแสว่ะ
คลิปตามกระแส
เออ
คลิปอะไรวะ
นี่ไง
ฮะ
นี่
เนี่ย
นี่ไงมึงไม่เคยดูหรอ
อะไรวะ
นี่
เฮ้ย
ฟิวฟิวมันตั้งอ่ะแก
ไอที่เขาฟิปขวดใช่ไหม
เออ
ตั้งอ่ะ
เออแหละ
โคตรนี่เลยที่คนไทยกำลังฮิตกันทั้งที่ต่างประเทศน่ะเขาเลิกฮิตไปปี2 ปีแล้ว ใช่เลยใช่เลยโอ้โห
เฮ้ย เอาต้อง ให้มันสมราคาที่เราซื้อกล้องมา3 เพลงนะเว้ย 299อ่ะ เอาลุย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 
สวัสดีครับ อยู่ กับช่อง ต้องดัก อากักอากักจุกรูนะครับ คือ รายการใหม่ครับ กระทืบไลค์ให้ถึง 50,000 ไลค์นะครับผม นี่นะครับผม คือน้ำนะครับที่ใส่ปริมาณพอดีแล้วนะครับผม เราจะมาทำการหมุนขวดนะครับ
เฮ้ยบิฟขวดฟิฟขวด
ฟิบขวด
เออ
1 2 1 2เฮ้ยบัส บัส ฟัก ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับต้องดักอากักอากัก กรูก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าการฟิลขวดนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ช่องต้องดักอากักอากักจุกกู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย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  เป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ1 ล้านวิว1 ล้านวิว
เฮ้ยต้องได้ข่าวมึงจะเป็นยูทูบเบอร์
เออใช่เลย
มึงทำอะไรเนี่ย
จะ cast เกมอ่ะ
มึงสร้าง channel เนี่ย
ตอนนี้อ่ะกูกำลังสร้างแรงบันดาลใจอยู่เว้ย
มึงดูใครเนี่ยสกิททีวีเหรอ
สกิดบ้าอะไรนี่กูดูพี่เอกอยู่
หรอ
Heart Rocker
เสียงเหมือนกันชิบหายเลยกูนึกว่าแฝด
<laughs> เสียงคล้ายๆกัน
อ๋อ
ดูพี่เอกเว้ยซึมซับเข้าไปสู่ร่างกาย เข้าไปสู่ร่างกาย ที่กูดูพี่เอกเนี่ย กูอยากจะเป็นแบบพี่เขากูอยากเป็นแบบพี่เอกกูอยากเป็นแบบ heart rocker กูอยากสร้างแรงบันดาลใจ
หนักแล้วมึงอ่ะหนักแล้วมึงอ่ะหนังสือมึงอ่านแล้วเนี่ยมึงทำการบ้านอาจารย์สั่งมาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกู cast เกมให้ดูพรุ่งนี้มาดูกูนะ ทำไมเสียงหน้าหลงไหลแบบนี้ไม่ พี่เอกผมอยากจะได้เสี้ยวหนึ่งของพี่เลยครับพี่เอก
เช้าวันต่อมา
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเอาหน้ากากอะไรมาใส่เนี่ย
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ตอนนี้อยู่กับผมเอก Heart Shocker นะครับตอนนี้อยู่ในเกมพีพาร์ตเมนต์7นะฮะก็ตอนนี้เราก็เล่นมาถึง part ที่6กันแล้วนะครับก็ อยู่กับผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับอย่าให้ผมอยู่คนเดียวครับเราก็เข้ามานะครับก็ตอนที่เราเล่นเป็นอีธานนะครับตัวเอกหลักของเราซึ่งเราต้องไปตามหา มิอานะครับที่เป็นเมียของอีธานนะครับที่หายตัวไป3 ปีแต่ว่าอีธานได้รับ message จากเธอมานะครับ เฮียผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยตกใจ อุ้ยหลบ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 ใจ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 เย็นใจเย็นพอดกันโดนไม่รู้หรอก ตายตายตาย อุ้ยสดชื่นสดชื่นสดชื่นโอ้หีนถุงน้ำแกงถุงน้ำแกงเฮ้ยรู้จักเอก Heart Shocker น้อยเกินไปแล้ว โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
มึงไปเป็นเขาแทนเลยไหมมึงก๊อปมาเนี่ย มึงใช้ create ดิสมองตัวเองอ่ะมึง
ใครตรงไหนวะเนี่ยดูสิมึงว่ากูอย่างนี้ก็ได้เหรอฮะจะเอาไหมจะเจอปืนไหมฮะเอาไหมกูมีนะก็นี่มันตัวกูเนี่ยมึงเห็นไหมไอ้เอ็กเอ็กเอกเอกฮาร์อะไรสักอย่างเนี่ยฮะมึงเห็นไหมเนี่ยตัวกูเอก Heart Shocker มึงได้ยินไหมกูเอก Heart Shocker อะไรของมันวะ ก็ซีเกมเอเอย่าลืมไปร้อนในเจอปืนนะครับผม
ฉันต้องโทรแจ้งตำรวจ
ถ่ายได้ไหมนักกี้ถ่ายได้ไหม
คุณแจ้งตำรวจฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับคุณ
มันเป็นคลิปแกล้งคนคุณเห็นกล้องไหม
ไม่นะฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับคุณ
No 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 มันเป็นคลิปแกล้งคนมันเป็นคลิปแกล้งคนมันเป็นคลิปแกล้งคน อย่าลืมกระทืบไลค์ เฮ้ยดัก
เมื่อไหร่เปล่า
ไม่ลุ่งมาช่องต้องดักอากักอากักจุกรูอะไรนั่น ลงไป5 วันได้7 วิว1ไลค์2 dislike มันคืออะไรวะดัก
เฮ้ย อย่างน้อยนะแม่เราก็ช่วยดูอยู่เฮ้ย cover ป่ะทำเป็น cover เปล่าเอาเพลงดังๆหรือเฮ้ยมีเพลงชอบเปล่าเพลงชอบมีเปล่าเฮ้ยมีไอดอลในดวงใจเปล่า ไอดอลน่ะมีเปล่า
ไอดอลเหรอ
เออ
ทำเพลงตามไอดอลเหรอคนนั้นเลย ไอดอลของผมอะร้องเพลงเพราะมาก
อ๋อปองศักดิ์
ไม่ใช่โอ้โหออฟปองศักดิ์นี่ไม่ได้ครึ่งทั้งร้องเพลงเก่งเต้นก็เก่ง
งั้นก็บีสตาร์
ไม่ใช่โอ้โหใกล้เคียงแล้วเขาเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตผ่านคอนเสิร์ตขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาเยอะมาก
แต่นั้นชัวร์เลยจัสตินบีเบอร์
ใกล้เคียงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับผมคนคนนั้นน่ะ คนคนนั้นก็คือ ไหมไทยหัวใจศิลป์ครับผม
เฮ้ยมันขายตรงไหนวะ
เช็คยอดวิวดีกว่าเว้ย
หน้าเจ้านวลสว่างย้อนคาเมลา โตดำปานว่าอีกาขี่ตาลายลาย ลายสดเต้นโชว์ตัวกะโตดันเต้นโยกย้ายเต้นกิ่งทุหล่นทุลายหน้าขี้หายยังกล้าแสดง
เฮ้ย มาแน่มาแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย
บ่สวยยังขี้หายหน้าตาขี้ลายแถมเก่าขี้กากใส่สงขาดดากประหลาดหนักหนาชนิดร้ายแรง
ลงไปตั้งนาน4 วิว คืนเดียวได้4 วิว อะไรกันวะเนี่ย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการวิธีทำนะครับตอนวิธีทำให้เป็นสุดยอดยูทูบเบอร์นะครับผมอันนี้พวกเราก็ทำขำๆนะครับผมทำเล่นๆขำๆนะครับจริงๆแล้วใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ขอแค่มีความขยันอัพคลิปบ่อยๆและทำคลิปที่มีคุณภาพและมีคอนเทนต์ดีๆที่เป็นของตัวเองนะครับผมแค่นี้ครับคุณก็มีโอกาสได้เป็นยูทูบเบอร์ที่ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อให้กำลังใจช่องต้องแต้งบอบบี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมลงคลิปเป็นประจำทุกวันพุธและวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ผมต้องแต้งก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ